สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ที่ร้านผ้าไทยบายมุทิตานะคะ เราจะมาใส่ชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายรูปกันที่วัดกันนะคะ มีชุดไทยแบบนี้เลย สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปเลือกชุดไทยกันเลยค่ะ
และสำหรับชุดนี้เป็นชุดของผู้ชายนะครับนี่ครับ นี่ผ้าไทยพร้อมโจงกระเบนนะครับแล้วก็มีเข็มขัดด้วยพร้อม สร้อย แล้วก็สายคาดไหล่นะครับ อุปกรณ์ประกอบก็มี ดาบให้ด้วยนะครับสำหรับชุดไทยชุดนี้ อัตราค่าบริการให้เช่าก็อยู่ที่200 บาทนะครับ มากันได้แล้วนะครับร้านอยู่หน้าวัดไชยวัฒนารามนะครับอยุธยาครับผม และนี่คือชุด ไทยผู้หญิงนะครับนี่ครับสวยงามครับสีสันนี่ ครับ ราคาแค่200 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เหมือนกันนี่นะครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของ เครื่องประดับนะครับนี่ครับผม แบบนี้เลย
กำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ
เป็นโทนสี ออกม่วงอ่อนๆเนาะ
สีม่วงสีม่วงพี่เขาบอกว่าถ่ายรูปขึ้นสีนี้
เหมือนกันนะครับชุดนี้ก็200เหมือนกัน ราคานี้มานานยังครับพี่
ราคานี้พื้นฐานแล้วจ้ะ
โอ้
พื้นฐานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ขึ้นเลยนะ
พี่คะจอดรถแป๊บนึงนะคะ
ได้แล้วไปถ่ายฝั่งนู้นโอเค
ใช่แล้วเดี๋ยวหนูมาเปลี่ยนชุด
โอเคครับลูก
นะครับ ลูกค้ามาตั้งแต่เช้านะ
อันนี้ ดูแลดีมากค่ะ เป็น costume ให้ด้วย เป็นสไตลิสต์ <laughs> ครบถ้วน
ธรรมดาก็อยู่หลายคนแต่พอดีว่าโควิดเนี่ย
สีนี้รู้สึกจะขับสีผิวมาก ตอนนี้ก็เขาก็ได้ร่ำรวยขึ้นนะครับ
ร่ำรวยขึ้นนะครับใส่ทองประมาณ5
ครับก็นี่
บาท
ทองเพียบเลยครับทองหนักมากครับตอนนี้ เดินออกไปอาจจะโดนปล้นได้
แต่ว่าแบบหายากเนอะโอกาสที่จะใส่ชุดไทย
โอกาสที่จะมีเงินทองร่ำรวยขนาดนี้นะครับนี่ครับ
อันนั้นเป็นอย่างนั้นไปได้
เดี๋ยวไปทำผม
ไปทำผม
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่
แต่งชุดเนี่ยแบบว่า ชุดไทย
แบบไหนเพื่อนต้องตาม
บรรยากาศนะครับร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดไชวัฒนารามเลยนะครับนี่ครับหาไม่ยากครับ ตรงข้ามวัดเป๊ะๆเลย ตอนนี้กำลังรอขั้นตอนอะไรอยู่
เข้ามาดูก่อน
ทำผมค่ะ
เข้ามาดูก่อน
ให้เข้ากับชุดไทย
เข้ามาดูก่อน
นี่ครับ
<laughs> นี่เป็นนาง ไทยมาก ตอนนี้ก็มาทำผมค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนี่ไงครบเครื่องเลย ตอนนี้เราก็อยู่เจ้าของร้านนะคะ ที่เนรมิตความสวยให้วันนี้ แล้วถ้ามาอยุธยานะคะแล้วมาแต่งชุดไทยต้องอย่าลืมมาที่ร้าน
ร้านผ้าไทยบายมนทิตานะจ๊ะอยู่หน้าวัดไชยวนารามชุดราคา200 บาททุกแบบจ้า
เยี่ยมวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อากาศโดยรวมครับนี่ทั่วไปครับนี่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยกันแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ